เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day 51มาวันนี้เข้าเกมก่อนเลยครับ ก็ดีถือว่าได้ตัวปลดช่อง จะได้เอา6ดาวไป แลก ตั๋วสุ่ม รับ เสร็จแล้วกด เสร็จแล้วก็หลังจากกุญแจเสร็จก็ต้องไป
มาร้องเพลงให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม
อารีนาดิครับ ไปเลย10ตาปล่อยยาวๆ โอ้รีแรงนะ โอ้ไม่ชอบปล่อยตอนเริ่มรีแรงเลย ล่วงลงล่วงลงอยู่อย่างเงี้ย เรียบร้อยครบแล้วไป ตีไฮด้าต่อ กดมือเซ็งว่ะเมื่อไหร่จะได้ปาสาววะ ขออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไอ้แก๊งสามชาไปแลกเลย ขอนัวกับมันแป๊บเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกห้าตา
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
มาเรียบร้อยล่วงไปดี
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
ฉีดจิ้ว ไป โอ้โหไม่ไหวแล้ววันเนี้ย
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ขอจัดชุดใหญ่เลย
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้
เดี๋ยวกลับมาเอาให้หมดเลย
<laughs> เป็นไง
สภาพ เจอแต่กำแพง ไป นี่ดีกว่าชิวๆฉีดเห็ดจิ้ว มาอันเนี้ยน้อยสุดลุยเลยครับ เรียบร้อย
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ให้มันได้ง่ายๆแบบนี้ดิวะ โอ้เล่นนั้นเมื่อกี้เจอแต่กำแพงก็จะไปตีได้ไงวะ มา mission รับไปเลย เสร็จแล้วก็อันนี้ต่อกดไปเลย ช้อปปิ้ง
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
ไปแล้วอันนี้มา
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
นี่ ลุย
ขอบคุณค่ะ
รูบี้ไม่มีเอาอะไรเนี่ย
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
จะเปลี่ยนหน้า ซื้อ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ก็ซื้อ
อุ๊ย
ซื้ออีก
เลือกได้ดีเลยค่ะ
แล้วก็ซื้ออีก
ขอบคุณค่ะ
ชุดสุดท้าย
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ไม่ อันนี้ อ๋อมันเพิ่งดี เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน อันนี้ก็ค่อยเคลียร์กัน หน้านี้ซื้อ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลย
ดิว
ถ้าผนึกกำลังมั่นคงศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะได้
รับเลย mission ผสมอัศวินอีกแล้วหนึ่งครั้ง มา เดี๋ยวก่อนไปผสม ขอตัวที่เหลือไปด้วย ไหนๆก็ผสมละเอาให้หมดเลย โกย ปับ ตุ้ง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  อุ้ยหมดเลย เอา ก็ดีดิมา เอาซะหาตัวไม่เจอเลยอันนี้ไปตุ้ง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  แก๊งสี่ดาว นี่ไงสีเขียวเอ้าอ๋อนั่นสามดาว โอ้สีดาวสีเขียวเหลือตัวเดียว ไป ตุ้งตุ้ง อือหือ อู้ไม่น่าชมเลยเมื่อกี้ ชมไปแม่งไม่ได้เลยว่ะ ปั๊บ อือหือ เดี๋ยวน้อยๆหน่อยได้ไหมตัวเดียวได้ไหม อู้เนี่ยให้มันได้อย่างนี้สิ ไปสองตัวสุดท้าย ปั๊บ โอ้โหไม่เต็มแล้วแต่ว่าตัวหมดแล้วไป ออกมาไหมสักตัวหนึ่ง โอ้ ปั๊บ โอ้โหปอดสนิท แต่ได้ตัวซ้ำด้วยดีจะได้เอาไปนี่หน่อย เออเอาไปแลกเอาไป เจาะรู
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี และตายอย่างมีเกียรติ
มา รับให้หมดตุ้งตุ้มตุ้ม
ยินดีต้อนรับ
เสร็จแล้วก็ ปราสาทกิวไปตีปราสาทเลย ลุย
เสียงเขา
อ้ออนาถ480,000เองเหรอ อืม ไม่ไหวว่ะ น้อยเกิน
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
โอ้โอเครับไป
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
เสร็จแล้วก็ หมากรุก ไหน หนึ่งรอบ สี่ดาวเว้ย ปั๊บ สี่ดาวเว้ยอีกตัวหนึ่งสี่ดาว โอ้โหสามดาว จบ อืตรงนี้หมดแล้วไป อู้รับไปเลย อันนี้ไม่มีแล้ว Battle Pass โอเค mission ไม่มีแสดงว่าจบ มา Black Friday รับไปเลย อือันนี้ก็รับเลย อืม โอ้ของดีอยู่นะ อันนี้หมดแล้วไหนดีเลยไม่มี มา สรุปวันนี้ ไม่มีอะไรคืบหน้ามีแต่เคลียร์ให้มันจบ เออ เซ็งว่ะ วันนี้เอื่อยเฉยอีกละ มาสุ่มไพ่ต่อเลยครับ สุ่มไพ่วันนี้ขอแบบอู้ หู ถือว่าเฟี้ยว
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
รับไปเลย ไปนอนละ บ๊ายบาย